ดอกไม้สวยๆค่ะเพื่อนๆนี่ ดอกไม้แปลกๆนะแถวบ้านเราไม่มีเนาะแบบนี้เนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฟ้าจะพาเพื่อนๆมาเก็บตำลึงฝรั่งนะคะทุกคนเขาเรียกว่ายอดตำลึงฝรั่งเนาะแต่ภาษาเยอรมันฟ้ายังไม่แน่ใจนะคะว่า เขาเรียก อะไรโอ้ที่ทุกคนดูดอกอันนี้นะ ดอกแบล็คเบอร์รี่ค่ะทุกคน กำลังออกเลย ปีนี้น่าจะมีแบล็คเบอร์รี่ให้เก็บเยอะ เดี๋ยวฟ้าจะมาเก็บดอกตำลึงฝรั่งเอ้ไม่ใช่ ยอดตำลึงฝรั่งนะเอาไปแกงนะคะทุกคนเอาไปแกงเหมือนแกงผัก เหมือนแกงผัก ผักอะไรอ่ะ ที่เขาเรียกบ้านเราผักหวานนะคะแกงเหมือนยอดผักหวานนะคะเพราะว่าเขาจะกินอารมณ์คล้ายๆยอดผักหวานนะคะทุกคนไปค่ะเก็บเลยเนี่ยฟ้าเห็นแล้วฝนตกนะคะฝนตกทุกวันเนาะเพื่อนๆตกทุกวันนะคะยอดเขาจะงามงามนะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นน่ะ เนี่ย นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ ยอดงามมาก เนี่ยค่ะ เราจะเลือกเอาแต่อ่อนๆเลยนะคะเพื่อนๆดูยอดนี้นะทุกคน เนี่ย เขาถูกฝน ฟ้าก็จะเลือกเอาแต่อวบๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ อวบโลดอวบโพด ยอดนี้ก็อวบ นี่ค่ะ เก็บให้เก็บยอดประมาณขนาดนี้นะคะทุกคนอย่าให้เก็บใหญ่เก็บยาวมากนะคะทุกคนค่ะ ให้เก็บแค่2ยอดพอนะคะทุกคน2ใบนะคะไม่ใช่2ยอดนะ เดี๋ยวฟ้าจะอธิบายให้ดู เดี๋ยว นี่ให้เก็บความยาวประมาณขนาดนี้เนาะเพื่อนๆอย่าเก็บแก่มากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นพิษ ยอดเพิ่นเป็นตาสะออนมันสูงๆนั่นก็เอาไม่ถึงเด้อจ้าหนู เอาไม่ถึงนะคะทุกคน นี่เราเก็บเอาอย่างนี้เลย นี่ เดี๋ยวฟ้าจะลองไปแกง เหมือนแกงยอดผักหวานให้ทุกคนดูนะ นี่ค่ะได้หลายเติบอยู่ บรรยากาศวันนี้นะคะเพื่อนๆไม่ร้อนไม่หนาวนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากจ้า พาเพื่อนๆหาเก็บผักเนาะ ไปดูซิว่าจะได้ผักอะไรได้ผักตำลึงมาหน่อยนึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ยอดก็งามงามค่ะทุกคนนี่ ให้เก็บเอาแค่สองใบอย่างนี้นะคะสองก้านอย่างนี้เด้ออย่าเก็บแก่มากนะคะทุกคน เก็บขนาดนี้กำลังอร่อยนะคะนู่นเต็มไปหมดนู่นยอดเบลอเลยครับเพื่อน เขาว่าเป็นตำลึงฝรั่งนะคะ ฟ้าเคยกินแล้วนะคะปีที่แล้ว อันนู้นก็เป็นผักสะเดาฝรั่งค่ะทุกคน โอ้ยบรรยากาศวันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศดีสุดๆอยากให้เพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะ มาเดินบรรยากาศแบบนี้กับฟ้านะคะเพื่อนๆค่ะ เดินไปเก็บผักไปเด้อ ชมดอกไม้ไปด้วยกัน นี่ก็เป็นดอก ผักกาดนะคะดอกผักกาดฝรั่งเนาะเนี่ยเพื่อนๆพอเขาแก่แล้วนะคะนี่ อันนี้ยอดอ่อนเขานะคะนี่ ป๊าดดูสะเดากอนี้นะคะเป็นตาหน้าสะออนค่ะเพื่อนๆนู่นนะ โอ้ยตายนู่น ยอดกำลังงามเลยมาเจออย่างนี้จะอดใจไหวแล้วคะก็เก็บนะคะทุกคนนู่นนะยอดอวบอวบนี่ก็เหมือนกัน ยอดอวบมากค่ะเพื่อนๆ เอาไปทำเป็นแกงขี้เหล็กก็ได้นะคะทุกคน นู่นนะโอ้ยงาม คุณนะทุกคน เก็บอย่างเดียวค่ะทุกคนไม่สนใคร ยอดกำลังน่ากินเลยเพราะว่าฝนตก คุณเนาะ โอ้ย ม่องเดียวพอเลยค่ะทุกคนนี่ ทุกคนค่ะดูนะ กำลังอ่อนๆเลยอ่ะเขาแตกขึ้นมาเนาะ ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเยอะขนาดนี้ โอ้ยเด็กนักเรียนเขาเล่นเตะฟุตบอลกัน เนาะ งามขนาด งามหลายงามโพดงามเหลือ ทุกคน เนี่ย ยอดโอ้โห ฟ้ากระมุ่นนะคะทุกคน มุ่นที่จะเก็บเนาะ เนี่ยโอ้ยน่าเสียดายนี่ทำไมมุ่นเข้ามานะ เนี่ยดูยอดเถอะทุกคน อลังการงานสร้างค่ะทุกคนค่ะ นะ โอ้ยนี่ ไปค่ะเพื่อนๆไปต่อ ดอกไม้สวยๆนะเพื่อนๆนี่ สวยมากดอกไม้นะคะดอกไม้ที่เกิดตามธรรมชาตินะคะอันนี้เขาเรียกว่าต้นผักกระเฉดนะคะผักกระเฉดฝรั่งหรือกระถินฝรั่งนะแต่ว่าพันธุ์นี้กินไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าดอกเขาเป็นพวงๆนะคะนี่ ดอกเขาเป็นพวงๆแบบนี้ทานไม่ได้นะคะทุกคนนี่ขึ้นเป็นดงเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะขึ้นเป็นดงเป็นป่าเลยนะคะทุกคนแต่ดอกสวยมากค่ะเพื่อนๆนี่ ดอกสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ น่าไปปลูกบ้านเรามากเลยค่ะแบบนี้ นี่ก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะที่เกิดริมทางนะคะแต่ว่าสวยนะคะเพื่อนๆนู่นน่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ คือประเทศเยอรมันจะดีอย่างหนึ่งค่ะเขาจะมีดอกไม้เกิด ตามทางเรื่อยไปเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยโอ้ ผักตำลึงแบบนี้นะคะเพื่อนๆอย่าเก็บมาทานนะคะทุกคนเพราะว่ามีสารพิษตกค้างเยอะนะคะทุกคนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่อย่าเก็บมากินนะคะเพื่อนๆสมัยก่อนนี้ฟ้าก็เก็บมากินนะคะแต่ตอนนี้ไม่กินแล้ว อันนี้เป็นหญ้า ยอดตุ๊กแกนะคะทุกคนแบบนี้ก็กินได้เนาะโอ้ย เนี่ยงามงามนี่ ผักกาดฝรั่ง เดี๋ยวผักกาดอันนี้ฟ้าก็จะเก็บเอาไปนิดหน่อยเนาะเอาไปจิ้มน้ำพริกกิน โดนฝนงามงามค่ะนี่ ผักกาดหนามฝรั่งนะคะเพื่อนๆกินได้คือกัน นี่ เนี่ยผักตำลึงแบบนี้นะคะเพื่อนๆที่ฟ้าบอกว่าห้ามเก็บมากินเด้อ มีสารพิษตกค้างเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ โหยอดนี้ก็งามค่ะขึ้นตามรั้ว หักดังโป๊ะโป๊ะเลยค่ะทุกคน เดินผ่านมา ฟ้าก็มาเจอทุ่งดอกไม้นะคะทุกคน ทุ่งดอกไม้งามโพดงามเหลือจ้าเพื่อนๆนู่น แดงเป็นทุ่งเลยนะคะเพื่อนๆนู่น ป้าดงามหลาย งามโพดงามเหลือค่ะทุกคน ก็เดินมาเก็บผักนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาเจอทุ่งดอกไม้นะอู้เป็นทุ่งเลยค่ะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าทุ่งดอกมูลนะคะ ทุ่งดอกมูลก็จะเป็นเม็ดเล็ก ๆ เหมือนงานะคะเพื่อนๆ ที่เขาเอาไปโรย ใส่กับเค้กหน้าเค้กนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเม็ดเขานะคะ เดี๋ยวพอเขาสุกแล้ว เดี๋ยวเขาจะแตกออกนะคะ เป็นเม็ดเล็ก ๆ เนาะ นู่นค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บเกี่ยวเอานะคะ ทุกคน สวยสวยค่ะ นึกถึงเชียงใหม่บ้านเราเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ยสวยงามมาก นู่นน่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นด้วยกันจังเลย งามขนาด ไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะ เพื่อนๆนี่ก็เป็นผัก3ชนิดที่ฟ้าเก็บมานะ อันนี้ก็เป็นผักกาดฝรั่งนะจ๊ะทุกคนนี่ เขาก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำหนามหน่อยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเวลาเอามาลวกหรือเอามาต้มเขาก็จะนิ่มนะคะทุกคน และอันนี้ก็เป็นผัก ตำลึงค่ะ ผักตำลึงฝรั่ง ที่ฟ้าเก็บมาบอกว่าจะเอามาแกงเลียง แกลองแกงเลียงนะคะ เขาจะกินออกรสชาติคล้ายๆกับผักหวานบ้านเรานะคะ ทุกคนเนี่ย อารมณ์จะออกประมาณนั้นเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ผักสะเดาฝรั่งค่ะเพื่อนๆนะผักสะเดาฝรั่ง อันนี้ก็จะกินออกขมๆเนาะก็จะกินแทนสะเดาแล้วก็จะทำเป็นแกงขี้เหล็กก็ได้นะคะเพื่อนๆฟ้าก็จะมา บอกเพื่อนๆนะคะ ว่าถ้าทุกคนที่จะเก็บสะเดาฝรั่งนะคะเพื่อนๆค่ะเขาลำต้นของเขานะก็จะเป็นจุดๆนะคะ ทุกคนลำต้นหรือว่าก้านของเขานะคะ ก็จะเป็นจุดๆเนาะนี่นะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้น่าจะดูได้ชัดกว่านะเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะมีจุดๆนะคะ ทุกคนนี่จุดๆจุดๆจุดๆดำๆ ถ้าแก่แล้วเขาก็จะมีจุดดำๆนะคะ ถ้าเกิดยังอ่อนก็จะเป็นจุดขาวๆแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม เนี่ยเขาจะมีจุดของเขานะคะ เห็นไหม นี่ก็คือของแท้นะคะ ทุกคนถ้าไม่มีจุดอย่าไปเก็บนะคะ ทุกคน นี่ดอกงามงามนะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวฟ้าก็จะลวกใส่ตู้เย็นเอาไว้นะ คลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ